คนเราต้องมีน้ำใจ ต้องมีเลือดเนื้อข้างใน ต้องมีความดีคู่กาย ต้องมีความหมายในตัวเอง อดีตที่เคยผ่านมา เราคงต้องผ่านพ้นไป จะดีหรือเลวอย่างไร ขึ้นอยู่กับใจตัวเอง กระเสือกกระสนดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้าย ก็ลืมให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบ คงมองไม่สวยเท่าไร หากบัวแล้งน้ำแห้งตาย ไม่เหลือความหมายให้ชวนมอง คนเราก็คงเหมือนกัน นึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่ หลงลืมว่าเคยเป็นใคร สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ RT ช่างบ้านนอก Japan นะครับจะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมบรรยากาศน้ำใสๆจากคลองนะครับ ที่ไหลมาจากภูเขา อาจจะเป็นภูเขาทางที่มันไหลมาจากข้างบนนะฮะจากน่าจะมาจากเทือกเขาฟูจินะครับต้นกำเนิด ทางนู้นนะครับ จุดใต้เชิงเขาหรือบริเวณที่อยู่ข้างล่างนะครับ สามารถกินได้เลยนะครับ เป็นน้ำที่ใสมาก เป็นน้ำแร่จากบนเขานะฮะแต่ตรงนี้เป็นตรงนี้คงกินไม่ได้นะครับ น้ำก็ใสมากนะครับทุกท่าน ใสสะอาดมากอ่ะ เป็นการบำบัดน้ำที่ดีมากเลย สวยงาม บริสุทธิ์ เย็นใจนะครับทุกท่าน หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลื่องลอยไม่คินได้ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินไปพันอยู่ใกล้เธอ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมา เขตชนบทญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยได้ถ่ายทำ เอ่อ บรรยากาศสวยๆกับคลองแม่น้ำใสๆให้ทุกท่านได้รับชมนะ เห็นไหมครับว่าน้ำไหลจาก ทางนู้นมานะครับ จากบนเขาทางทิศ ตะวันตก ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นภูเขาทางโอดาวาระนะครับ จะไหลมาทางนู้นนะ ตามสายน้ำตามคลองมาเรื่อยๆนะฮะ ลงไปข้างล่างอีกก็จะมีจุดตกปลาของ อ่า ประชากรชาวญี่ปุ่นฮะ ไปอีกจุดหนึ่ง สวยงามมากนะครับทางนู้น น้ำใส ปลาเยอะ สะอาดมากนะฮะ ก็เลยได้แต่ทำให้ทุกคนได้รับฟัง และขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีตลอดเส้นทางมานะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ